มาอีกแล้วครับ มาเยือนร้านเดิม อาเม้งข้าวต้ม เทพารักษ์ โอ้โห วันนี้นี่ มันคือต้มบ๊วย ต้มบ๊วยหมูสับ โอ้โห ไหนบ๊วยวะ นี่บ๊วยบ๊วย โอ้สุดยอดว่ะ เพิ่งเคยสั่งเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยอันนี้ โอ้โห สุดยอด บอกเลยว่าสุดยอดมาก รสชาติมันเป็นยังไง
ลองคอ
โคตรนัว สุดยอดว้าย อร่อยอ่ะ โหอร่อยมาก ครับแล้วตอนนี้ฝนตกนะ ฝนตกพรำๆนะครับทุกคน โคตรอร่อยเลยอ่ะ อันนี้บ้างอันนี้บ้าง อันนี้ตัวสั่งอะไรไปนะ
หมูกรอบ
เนี่ยมันคือเมนูอะไรนะ
หมูกรอบ
อ๋อ มันมีกระเทียม หมูกรอบ พริก น้ำมันหมู นี่ โอ้ จริงๆมันต้องกินกับข้าวนะแบบแต่แบบโอ้โห กินเปล่าๆก็อร่อยเลยครับนี่ น้ำมันหมู พริกกระเทียม เข้ากันมาก ถูกใจที่ผ่านร้านนี้ ว้ายเยี่ยม นี่และนี่คือพระเอกของเรา ตัวคุกให้เข้ามาเลย อันนี้คือที่มาร้านนี้เพราะว่ากะหล่ำปีผัดน้ำปลา เลยทีเดียว
ไม่เลย
โอ้โหแบบนะ อันนี้มัน80 บาทเองใช่ไหม
60
อันนี้60 บาท ต้มบ๊วยนี่80อันนี้120มั้ง
130
อ๋อเหรอเออ คือที่มาร้านนี้อาเม้ง ข้าวต้มอาเม้งเนี่ย เพราะว่า กะหล่ำปีผัดน้ำปลาครับ แม่งโคตรโคตรของโคตร เนี่ยแม่งแบบ นี่พริกนี่เห็นไหม โอ้สุดยอดแล้วอ่ะกินกับข้าว กินกับข้าว โอ้ แม่งโอ้โหน้ำมันหมู เกรียวกราว สุดยอดจริงๆอันนี้ครับ อันนี้แหละ ถูกใจมาก